เราขี้ม้า
ครับ เราก็ได้เล่นน้ำกันแล้วนะครับ ตอนนี้
เออ
โอ้โห
ลองสวมก่อน
ยาวปะนี่วะ
นี่ฟ้าครับ
ลองสวมก่อน
ไม่เอา มันยาว
นี่สมาชิกของเรา
มันยาวผิดตรงไหนอ่ะ
ไม่เอาอะไรยาว
หน่องนะครับ
ครับผมลุกขึ้น ไม่รู้ครับ
หน่องใส่เกงในเล่นด้วยนะครับเนี่ย
ครับ
ไหนยิ้มยิ้มยิ้มนี่ อันนู้นมาไม่ได้นะครับ
แต่หนูจะเล่นก็ได้นะหนูก็ใส่กางเกงมาละ
สองคนนู้นมาไม่ได้นะครับไปแล้วก็มาไม่ได้
มึงใส่ อะไรวะ
ฮะ
บ็อกเซอร์ก็ใส่ก็ให้ยืมกางเกงอีกตัวหนึ่งกลับ
เอ๊ะน้ำเย็นไหมครับ
อะไรเก่ง
ใส่เกงพี่นุ่งแล้วก็เอาเข็มขัดรัด
น้ำเย็นไหมครับ
เย็นครับเย็น กลับ เย็นมาก
อยากให้หนูเล่นมากเลยใช่ไหม
นี่
หนูว่ายน้ำไม่เป็น พี่ไม่ต้องทำเอฟเฟกต์ให้หนูได้ปะ
ไม่ลงใช่ไหม
ยา โอ้
นี่ครับก็เล่นน้ำกันนะครับโอ้โหสนุกสนานนะครับน่าอิจฉา
สนุกไหมเนี่ย
น่าอิจฉาจังเลยสำหรับคนที่ ได้มานะฮะ
โอ้ยหนาว
ลงไม่จอแจง